This is the Standard Podcast. Are you okay? Presented by Pulse by Prudential. สุขภาพของคุณต้องดูแลในแบบคุณ
เวลาเรามีช่วงเวลาที่ติดขัด ยากลำบาก คล้ายๆกับช่วงเวลานี้ในทุกๆด้านอะไรอย่างนี้ มีคำหนึ่งจะได้ยินบ่อย จากหลายๆคนคือให้คิดบวก คิดบวกสิ คิดบวกไหมนึกออกว่าเออมันก็น่าจะดีเพราะมันมีคำว่าบวก แต่บางทีเราก็ลืมนะ พอเราอยากจะคิดบวกจริงๆหลายคนก็จะติดขัดว่าเฮ้ยแล้วคิดบวกคืออะไร แล้วที่คิดอยู่เนี่ยตอนเนี้ยบวกหรือยัง บวกนี่คือบวกจากอะไร เออเป็นคำถามน่าสนใจแล้วเราคิดว่าเออถ้าการคิดบวกมันจะช่วยให้สุขภาพจิตของเรามันมัน healthy ขึ้นแข็งแรงขึ้น เราควรจะเข้าใจมันจริงๆว่าคิดบวกคืออะไรแล้วทำยังไง ฝึกเองได้ไหม เราอยากจะเข้าใจค่ะได้เชิญคุณต้น นรพันธ์ ทองเชื่อมนักจิตวิทยาจากมีรักคลินิกมาคุยกันฮูเร่สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
Welcome back ค่ะ ขอบคุณนะคะที่มาพูดคุยกัน
ครับ ครับ
เพราะว่าเรื่องนี้อยากชวนคุยเพราะได้ยินบ่อย
ครับ
แต่ด้วยความที่ทำทั้งสองอันเนี่ย ฟังดูนามธรรมมากเลยเนาะ
ครับ
คิดก็นามธรรม
อืม
บวกก็ดูเป็น concept ที่นามธรรม
ใช่ครับ
คิดบวกหรือว่าการมองโลกในแง่ดีเนี่ยค่ะ
ครับ
มันคืออะไรคะ
โอเค เป็นคำนามธรรมจริง ๆ นะครับ เพราะว่าถามหาความหมายจากแต่ละคน
เนาะ
แต่ละคนก็จะให้ความหมายแบบต่างกัน
ต่างกันใช่อืม
ใช่แต่ถ้าเป็นส่วนตัวผมมองว่าการคิดบวกหรือมองโลกในแง่ดีเนี่ย
อืม
เป็น Product ไม่ใช่ Process
เป็น product
เป็นผลเป็นผลผลิตจากบางอย่าง
คือเป็น ผลผลิต
กระบวนการบางอย่าง แล้วจะตกผลึกจนกลายเป็นวิธีแบบคิดบวก
อืม
งั้นเจ้าตัวคิดบวกเนี่ย ถ้าเกิดมุ่งตรงไปที่เป็น process ว่าคิดคือเท่ากับพยายามคิดแล้วให้บวก
อ่า
จริง ๆ อันนี้ผมว่าก้ำกึ่งฝืนธรรมชาติของสมอง
ก็จะอาจจะไม่ได้ product เป็นคิดบวก
อาจจะไม่ได้ Product เป็นคิดบวก เพราะในขณะที่เรารู้สึกแย่
อืม
ความพยายามมากที่จะจัดการอารมณ์ให้ได้ก่อนเนี่ยก็ยากแล้ว
ใช่
แล้วจะไปพยายามคิดในเชิงบวก ยิ่งยากเข้าไปใหญ่
อืม
งั้นดังนั้นอยู่ๆตอนที่เกิดภาวะอารมณ์เชิงลบอยู่
อือฮึ
เศร้าเสียใจกังวล
อือฮึ
แล้วจะให้สวิตช์ตัวเองไปคิดในแง่บวกทันที น่าจะเป็นสิ่งที่ยังเป็นไปได้ยากครับ
เป็นไปได้ยากในช่วงเวลานั้นที่ตามธรรมชาติของอารมณ์แล้วก็ความคิดของเรามันน่าจะวิ่งไปในทางลบ
<coughs> ในช่วงเวลานั้น ลบ ใช่
แล้วความคิดมันก็จะดิ่งไปทางนั้น ถ้าเราจะไปสวนตอนนั้นมันก็เหมือนกับวิ่งไปปะทะแล้วก็ขืนเหมือนรถไฟที่กำลังพุ่ง
อืม
เร็วไปทางนึงแล้วพยายามจะเบรกมัน
ใช่ครับ
แล้วให้มันวิ่งไปอีกทาง
อาใช่
มันก็เลยจะยาก
ถูกต้องมันจะเหมือนรถไฟ เหมือนพี่ดาวว่าเลย Metaphor เป็นรถไฟมันจะกระสับกระส่าย
อ่า อืม
แล้วมีแนวโน้มจะตกราง
อืม อ๋อจริงถ้าเราเหยียบเบรกรถไฟ
ใช่ครับ
พูดเหมือนเคยเหยียบ ไม่เคย จินตนาการแล้วก็ดูจากซีรีส์ล้วน
ข้าง ๆ ตึกเราก็รถไฟวิ่งไปวิ่งมาใช่ครับ
ๆ <laughs> ใช่ไหมเออ
งั้นมันก็คงต้องมีจังหวะแบบ แบบหนึ่งเหมือนกัน
อืมอืมอืม
งั้น วิธีการไปสู่คนคิดบวก วิธีการไปสู่การเป็นคนมองโลกในแง่ดีเนี่ยมันเป็น
อืม อืม
process แต่ว่าตัวเจ้าคิดบวก มุมผมคือ product เพราะมันต้องสะสมวิธีการมา
Product สะสมวิธีการชอบคำนี้ค่ะแล้วอย่าเพิ่งไปสะสมตอนที่เรารู้สึกแย่แล้ว
ครับ <clears throat> ใช่ครับ
สะสมตอนที่เราอารมณ์ดีจอยอยู่
ใช่ครับ
ล่องลอย
ใช่
เออทำไงอะ
งั้นส skill ต่าง ๆ จริง ๆเราฝึกตอนที่เราอารมณ์สงบนะครับ
อืม ใช่ๆ
แม้กระทั่งการเรียน
ๆ
แม้กระทั่งทัศนคติ
อืม
เราต้องฝึกตอนที่อารมณ์เราพร้อม
อืม ใช่
งั้นดังนั้นเมื่ออารมณ์ลบปุ๊บ จะให้ตัวเองเป็นคนคิดบวกทันทีเนี่ย ฝืนโลกจริง
เฮ้ย พี่เราชอบอะ นี่ภาพมาเลย แบบเพื่อนกำลังเศร้าเลยนะกำลังแบบร้องไห้
ๆอืม
คิดบวกสิแก คิดบวก คือมันทำไม่ได้
ใช่ มันทำไม่ได้ครับ
เพราะฉะนั้นสะสมกระบวนการคิด
ใช่ครับ
ฟังแบบนี้แล้ว หลายคนก็รู้สึกว่า แล้วคิดลบ รู้สึกลบ
ครับ
มัน มันแย่ตรงไหน แล้วทำไมจะต้องคิดบวกล่ะ
อือฮึ
ก็คิดลบไม่เห็นเป็นไรเลยอะสมมุติอย่างเงี้ย เรา
ครับ
เรา เราโกรธอะเราก็อยากอยู่กับความโกรธ
ครับ ครับ
เราก็อยากที่จะกรีดร้องกับความแผดเผาด้านในของเรา
ครับ
เราก็อยากจะก่นด่าคนที่
เห็นภาพอีกแล้ว <chuckles> ครับ
อ่า เห็นภาพอีกแล้ว <chuckles> อยากจะก่นด่าคนคนนั้นในใจ
อืม
มันก็จะเป็นความคิดลบๆต่อคนนั้นออกมา
ครับ ใช่ครับ
แล้วจะคิดบวก
อืม
ทำไม
ใช่ งั้น งั้นจริง
<laughs>
ๆ แล้ว จริง ๆ แล้ว เจ้า เจ้าคิดบวกมัน มันคงมีประโยชน์ในตัวเองแต่กว่าจะไปถึงความหมาย
อา
หรือกว่าจะไปถึงวิธีการที่จะได้มาซึ่งความคิดบวกเนี่ย
อา
มันไม่ง่าย แต่มันทำได้
มันทำได้
มันทำได้ เหมือนที่พี่ดาวว่า ว่า เอ๊ะ เราคิดลบได้ไหม ตอบว่าได้นะครับ
อืม อื
แล้วก็ถ้าในกระบวนการนั้น
ม ๆ ๆ
เราฝึกให้ตัวเองเห็นความเชื่อมโยงระหว่างคิดแบบไหน แล้วทำให้เรารู้สึกยังไง
อา
คิดแบบไหนนะ ทำให้เรารู้สึกยังไง กระบวนการนี้แหละ คือกระบวนการขั้นต้นที่จะพาเราไปสู่การเป็นคนคิดแบบบวก ๆ ได้
นั่นแปลว่าเมื่อเราคิดลบ มันก็อาจจะให้เอฟเฟกต์ทางอารมณ์แบบหนึ่ง
ครับ
ถ้าเราคิดบวก
ครับ
มันก็อาจจะเอฟเฟกต์อารมณ์เรา
แบบหนึ่ง
ต่างออกไป
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นไม่มีปัญหาถ้าเรา happy กับความรู้สึกกับการคิดลบของเราอยู่
ใช่
แต่เมื่อไหร่เริ่มไม่โอเคกับความรู้สึกนั้นๆกับสภาวะคิดลบอันนั้น
ครับ ครับ ครับ
เมื่อนั้นแหละ <chuckles> คุณอาจจะต้องการความคิดบวก
ถูกต้อง เพื่อการเปลี่ยนแปลง
เพื่อการเปลี่ยนแปลง พาคุณไปสู่จุดที่เบาสบายขึ้น
ใช่
แล้วก็
อา
มีความพึงพอใจที่จะอยู่กับความรู้สึกนั้น
ใช่ เพราะว่า เพราะว่าจริงๆนิยามของความพึงพอใจหรือความสุขมันคือความสามารถนะครับ
อืม อือฮึ
คือกว่าจะไปถึงมันมันไม่ได้ง่าย
อ๋อ อืมจริง
มันไม่ได้ง่าย งั้นความสุขคือความสามารถ เราคิดลบได้ เราจึงรู้สึกลบได้เราเห็นที่มาที่ไปของความคิดลบทำให้เกิดอารมณ์ลบได้
อืม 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 อือฮึ
มันจึงทำให้เรามีความสามารถที่จะจัดการอารมณ์ได้ เมื่อ
อืม
เราไม่พอใจกับอารมณ์เศร้าที่มีอยู่ไม่พอใจกับความกังวลที่มีอยู่
อืม อือฮึ
เราจึงจะหาวิธีใหม่
วิธีใหม่
ไปสู่การคิดบวกมากขึ้น
การได้มาซึ่งความสุขเป็นทักษะ
เป็นทักษะครับ
การได้มาซึ่งความสุขเป็นทักษะ หลายคนที่นั่งรอว่าเมื่อไหร่ความสุขจะบังเกิดในตัวเอง
ใช่ครับ
นั่นแปลว่าคุณอาจจะไม่รู้จักตัวความสุขมากพอว่าจริงๆมันเป็นสิ่งที่คุณต้องลุกขึ้น ใช้ทักษะ แล้วก็ทำมันมา
ใช่ครับ
สิ่งนี้ก็เช่นกัน การคิดบวกก็เช่นกัน
ก็เป็นทักษะเหมือนกัน
ก็เป็นทักษะเช่นเดียวกัน
ครับ
เราชอบคำคำหนึ่งที่เมื่อกี้ต้นพูดว่า อ๋อ ถ้าไม่โอเคกับภาวะความรู้สึกอันนั้นแล้ว ก็หาวิธีคิดใหม่
ใช่ครับ
ถ้าติดขัดแค่ชื่อของมัน
อืม
กับคำว่าคิดบวกมันทำให้เราแบบ <coughs> ไม่เอาอ่ะบางคนบอกเลี่ยน
ครับ ครับ
คิดใหม่
ใช่ คือคิดใหม่หรือว่า หรือว่าต้องมีคำ
คิดใหม่
คำคำหลายๆ จริงๆมันมีคำในกลุ่มนี้หลายคำนะครับ
อา
ฝั่งหนึ่งมันจะเป็นคิดลบ
อืม
ฝั่งหนึ่งจะเป็นคิดบวก แต่เจ้ากลุ่มก้อนตรงกลางเนี่ยครับ
อืม
ที่ค่อยๆทำให้ขบวนรถไฟเนี่ยมันช้าลง ช้าลง
ค่ะ
ช้าลง แล้วควบคุมได้
อืม อะฮะ
คือการคิดตามความเป็นจริง ภาษาอังกฤษเรียก
อา
look on the bright side
อือฮึ
not positive ด้วย แล้วก็ไม่ใช่ negative ด้วย
อืม
แต่ แต่ต้องค่อยๆมองหาว่าจริงๆแล้ว bright side จริงๆมันคืออะไร
อา
เพราะหลายครั้งเวลาเราคิดเรื่องลบอะครับ อารมณ์ลบมันพาเราไป
อืม
แล้วมักจะเทให้เราเนี่ยไปเห็นแต่เรื่องลบๆที่เกิด
อืม อือฮึ
โดยเรื่องที่มันมีอีกฝั่งนึงเราลืมที่จะมองมัน
ๆ อืม อืม มียกตัวอย่างไหมคะ
อือฮึ <coughs>
อยากฟังหลายคนน่ะไม่รู้ตัวว่า ความคิด
อือฮึ
ของตัวเองสามารถ
ครับ
track ได้ เราสามารถติดตามความคิดของเราได้ด้วยการฟังเสียงที่ตัวเองพูดกับตัวเองในใจ
ใช่
นั่นคือความคิดค่ะ
ใช่ครับ
เสียงของคุณที่ไม่ว่าจะมีความคิดเห็นต่อตัวเองต่อสิ่งที่ตัวเองทำและต่อโลก
ครับ ครับ
นั่นคือความคิดค่ะสวัสดี
ถูก ถูกต้อง
คุณมีมันอยู่
แล้วหลายครั้งนอกจากเสียง
อืม
เราอาจจะยังเห็นเป็นภาพ
ใช่
อะไรที่มันวนซ้ำๆแบบเดิม
ใช่
เป็นแพตเทิร์น
อืม
แบบเดิม แล้วมันก็มักจะส่งผลต่ออารมณ์แบบเดิม
อืม
เหล่านั้นคือความคิดที่ถูกบรรยายมาเป็นทั้งภาพแล้วก็เสียง
อืม
งั้นดังนั้นถ้าเกิดเราสามารถจัดรูปแบบให้มันกลางลงแล้วก็เป็นจริงได้มากขึ้น
อืม อืม อืมอืม
มีข้อมูลกับมันได้มากพอ
อืม
วิธีคิดตามโลก
อืม
เอ่อ ตามความเป็นจริงนะครับ
อืม
ก็เกิดขึ้น
จริง
แล้วค่อยๆฝึกทักษะเนี้ย จนเวลาเจอเรื่องกระทบ
อา
เราจะไม่รีบเชื่อความคิดแรกว่ามันแย่
อา
เราจะไม่รีบคิดความเชื่อ เราจะไม่รีบเชื่อความคิดแรกว่าเราไม่โอเค
จริง มันเป็นประโยคที่เราใช้บ่อยมากเลย คำว่าความคิดกับความเชื่อ
ครับ
หลายครั้งเวลาเราทำงานกับใครสักคนน่ะ
ครับ
เขาก็จะแบบว่า พอเจออะไรแย่ๆก็บอกว่า ฉันทำพลาดเองแหละ ฉันทำมันพลาดเองฉันฉัน
อืม
ฉันคนเดียวตลอด
อืม
เรามักจะถามกลับว่า
<clears throat>
ขอโทษนะคะ เมื่อกี้คือความเชื่อของคุณหรือว่าความจริง
อืม ครับ ใช่
เขาก็จะแบบฮะ เพราะบางทีเราได้ยินความคิดของตัวเองที่บอกต่อตัวเองบ่อยๆ จนเราเชื่อว่ามันเป็นจริงแบบนั้น
ใช่ครับ
มันจริงของเราก็ใช่ แต่มันไม่ใช่จริงของสถานการณ์
ถูกต้องครับ
เพราะฉะนั้นการที่บอกให้คิดบวกหรือมองโลกในแง่ดีอาจจะย้าย center ออกมาจากแกนความคิดตัวเองนิดนึง
ใช่ครับ
แล้วก็มาดูความจริง
ใช่ครับ
ของสถานการณ์
ใช่ครับ
ซึ่งเมื่อนั้นเราก็อาจจะเห็นด้านอื่นๆ ซึ่งถ้าเราคิดจากมุมของเรามุมเดียวเนี่ย มองไม่เห็น
ใช่ครับ เราจะคิดไม่ออก
คิดไม่ออกอยู่แล้วใช่
อาจจะต้อง back step มา หนึ่ง จังหวะแล้วก็หันกลับไปมองว่า
อืม
เอ๊ะ ถ้าเราเป็นบุคคลที่ สาม
ใช่
เราจะมองเรื่องนี้ยังไงได้บ้าง
จริง
มันเกิดจากอะไรได้บ้าง
เออ มันทำให้เรานึกถึงอย่างนี้เลย เรา เราใช้อย่างเงี้ยกับ กับลูกค้าเรา
ครับ
เราถามว่า สมมุติเขาบอกว่า เขาโดนคนทักว่าอย่าเปิดเลยร้านกาแฟ
ครับ
ช่วงเนี้ยไม่ work หรอก
ครับ
แล้วเขาก็บอกว่า โห ฟังแบบเนี้ย รู้สึกว่าเขาดูถูก ก็เลยตอบสนองด้วยการโกรธ
ครับ
โกรธทั้งเขา โกรธทั้งตัวเอง เพราะจริงๆลึกๆก็เชื่อ
ครับ
แต่ก็จะถามเขาว่ามี choice อะไรบ้างในการจัดการสถานการณ์นี้ หรือว่าอยากสื่อสารกลับเขาว่าอย่างไร
ครับ
เขาก็บอกว่า นึกไม่ออก ก็นี่ไง
อืม
ก็เลิกคุย
ครับ
เลิกคบ
ครับ
มีสอง choice
อือฮึ
เราก็เลยถามว่ามีเพื่อนสนิทไหมคะ
ครับ
ขอไล่ชื่อเพื่อนสนิทมาห้าคน พอไล่มาเสร็จปุ๊บ คุณคิดว่าคนเบอร์หนึ่งเนี่ย จะตอบสนองต่อสถานการณ์นี้ยังไง
ครับ
เขาก็ย้ายตัวเองไปคิดจากมุมของคนอื่นละ
อืม
แล้วเขาก็ตอบมา เขาก็ได้ choice ใหม่เพิ่มแล้วเพื่อนคนที่สองล่ะ
ใช่ครับ
แล้วคนที่สามล่ะ
ใช่ครับ
แล้วคนที่สี่ล่ะ แล้วคนที่ห้า แล้วถามว่าอยากลองแบบไหน ลุย
ถ้างั้น งั้นตอนที่เขาย้ายออกคือเขาก็ลดสภาวะอารมณ์ก่อนเนาะ
อืมอืม ใช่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 สงบ
สงบตัวเองลงแล้วก็มองในฐานะ คนอื่นแทน
อืม เหมือนพาไปมองรอบๆด้านด้านอื่นๆ
ใช่ครับ
แล้วเดี๋ยวตอนที่เขาเลือกเนี่ย เราจะเจออันที่มันพาเราไปอยู่ในจุดที่มันบวกกว่า ใจมันบวกบวกกว่า
อา
แล้วมันก็จะเลือกได้
กลางลงแล้วก็ไปบวกกว่าเรื่องความรู้สึกได้ด้วย
ใช่
ทุกคนสามารถดูแลสุขภาพกายและใจไปพร้อมกัน ด้วยแอปพลิเคชัน Pulse by Prudential ที่จะทำให้เข้าใจร่างกายของตัวเองมากขึ้น และยังสามารถติดตามดูแลสุขภาพได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ด้วยฟีเจอร์หลักประกอบด้วย Health Check แบบประเมินสุขภาพ ซึ่งระบบจะประเมินผ่าน เอ ไอ เทคโนโลยี และสร้าง Digital Twin ภาพกราฟิก สาม มิติจำลองร่างกายของตัวคุณเอง ที่จะทำให้คุณเห็นตัวเองในแบบที่ไม่เคยเห็น และยังมีฟีเจอร์ Symptom Checker ที่ช่วยตรวจสอบอาการป่วยเบื้องต้น และให้คำแนะนำที่เหมาะสมกับตัวคุณผ่าน เอ ไอ Chatbot นอกจากนี้ยังมีฟีเจอร์อื่น ๆ อีกมากมาย ที่ช่วยให้คุณดูแลสุขภาพตัวเองได้ดียิ่งขึ้น สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Pulse by Prudential ได้ฟรี วันนี้ เพียง search Pulse P U L S E ทั้งระบบ iOS และ Android
งั้นแต่ว่าแม้ว่าในสภาวะที่เราไม่ได้เกิดอารมณ์เชิงลบ
อืม
ในสะ หมายถึงว่าไม่ได้ลบขนาดที่ว่าจะส่งผลต่อความรู้สึกต่อตัวเองนะครับ
อืม
ในสถานการณ์ทั่วไปจริง ๆเราก็ฝึกเรื่องนี้ได้
อืม ฝึกยังไง มีคำแนะนำไหมคะหลายคนอยากฝึกเรารู้
เช่นถ้าแบบ สถานการณ์ฝนตกรถติด
อืมอืม
ถ้าเราเลือกใช้วิธีแก้ปัญหาแบบเดิม แต่เราอยากรู้สึกใหม่
อืม อืม
ได้ไหมครับ?
โอ้โฮ อาจจะยากอะ จะเป็นไปได้ยังไง
ใช่
สมมุติเราเลือกที่จะแบบว่า สมมุติเรานั่งเนาะ เรานั่งพึมพำกับตนเองว่า โอ๊ย โลกนี้มันไม่น่าอยู่เลย มันเป็นอย่างงี้ทุกวันเลย
ครับ
ฉันไม่เลือ ไม่มีทางเลือกอะไรเหลือเลย แน่นอนมันนำพาความรู้สึกท้อแท้ใจสิ้นหวัง
ครับ
แล้วก็รู้สึกตัวเราเล็กนิดเดียว
ครับ เพราะว่าเราไปเชื่อ เราเอาความรู้สึกไปผูกไว้กับสิ่งที่มันควบคุมไม่ได้
จริง
แต่หลายครั้งถ้าเราเอาความคิดหรือความรู้สึกมาผูกกับสิ่งที่เราควบคุมได้ เหมือนที่บอกตอนต้นว่าความสุขคือความสามารถ
อืม
การคิดบวกก็เป็นความสามารถ
อืม
เราทำอะไรได้บ้างในวันที่เราพอจะรู้ได้ว่าพรุ่งนี้อาจจะมีฝนตก
อืม
หรือมันตกมาแล้ว
อืม
สาม วัน
อืม
พรุ่งนี้ต้องเตรียมตัวยังไง เอาการควบคุมมาอยู่ที่เรา
อืม
ฝึกแก้ปัญหาได้หลายแบบ
อืม อือฮึ
เราไม่ต้องเจอกับเรื่องเดิม แล้วก็คิดแบบเดิม
อืม อืม อืม
มองมันตามความเป็นจริงได้มากขึ้น
เออ ไม่ต้องคิดเหมือนเดิมก็ได้
ใช่
จริง ๆ ลองก็ได้เนาะ
ใช่ครับ
กับเรื่องอะไรก็ได้อะ ลองพึมพำ อะไรใน ใจตัวเอง แล้วถ้ามันพาใจเราไปสู่ความรู้สึกอะไร ลองมอนิเตอร์มันดูเฉย ๆ ก่อน แล้วก็
ครับ
ลองเปลี่ยน track ย้าย track ความคิดนั้นออก
อือฮึ
แล้วก็ลองคิดใหม่
ครับ
โฟกัสสิ่งที่ควบคุมได้เหรอ
ใช่ครับ
อา
คือ คือเพราะหลายครั้งเวลา เวลาในสถานการณ์ทั่วไป
เออ
เวลาคนเอาความคิดไปผูกกับสิ่งที่ควบคุมไม่ได้อะครับ
ค่ะ
สิ่งแรกที่มักจะเกิดก่อนเลย ก็คือไม่กังวล
อืม อืม
ก็รู้สึกโกรธ
อืม
ขึ้นอยู่กับเนื้อหาความคิดเนาะว่า
อืม อืม
เราให้ความหมายกับสิ่งเหล่านั้นว่ายังไง
อืม
แล้วลดความสามารถตัวเองลงเหมือนพี่ดาวใช้คำว่าตัวเราเหลือเล็กนิดเดียว
เล็กนิดเดียว อืม
แล้วความคิดต่อหลังจากนั้นก็คือมันดูหมดหวังจังเลยเพราะ
ใช่
เราควบคุมสถานการณ์บางอย่างได้ไม่มากเท่าที่เราอยากจะทำ
อื
ในขณะที่หลายครั้งเราลืมว่าเราสามารถทำอย่างอื่นได้อีก
ม
เพราะว่าตอนอารมณ์เราเกิดเยอะๆ ข้อมูลที่มีต่อตัวเอง ต่อความสามารถตัวเองมันน้อยเหลือเกิน
อืม อืม
งั้นก็ถ้าถอยสเต็ปอีก ถามกลับว่าแบบนั้นน่ะเราทำอะไรได้
อืม
แค่ทำอะไรได้นะครับ ไม่ต้องบวกก็ได้ เราทำอะไรได้
อา เออ
ก็มีแนวโน้มสะสมให้เราเป็นคนมีวิธีคิดต่อตัวเองตามความเป็นจริงมากขึ้น
โอเค งั้นถ้าเราฟังแบบนี้
ครับ
การถอยให้มองได้จริง หรือมองได้มากกว่าด้านเดิมที่เราเห็นหรือคิดอยู่ นั่นก็คือคิดบวกแหละคือ
ครับ
เห็นความเป็นไปได้อื่น
อืม เห็นความเป็นไปได้อื่น
อา คิดบวกคือมัน มันเป็นกระบวนการทำงานกับความคิด
ใช่ครับ
ที่พาเราไปเจอความเป็นไปได้อื่น
ครับ
ซึ่งคุณจะเริ่มจากความคิดพื้นฐานคุณดั้งเดิมแบบตามธรรมชาติได้เลยแหละ
ครับ
เพียงแต่ว่ามันจะง่ายขึ้นถ้าคุณมอนิเตอร์มันตอนที่สภาวะอารมณ์คุณมันอยู่ในช่วงที่มันสงบแล้วก็นิ่งหน่อย
ใช่ ใช่
แล้วก็ลองเปลี่ยน track ความคิดเล่นดูก็ได้ค่ะว่าอ่ะถ้าฉันคิดไม่ไม่ต้องบวกมาก มันจะพาคุณไปสู่สภาวะอะไร แล้วก็ลองถอยดูอ่ะแล้วถ้าคิดอย่างอื่นล่ะ
อืม
มันจะทำให้เราเห็นโลกใบนี้ต่างไปยังไง หรือมันสร้างสภาวะกับตัวเองอย่างไร
ใช
ซ้อม่ๆเอาไว้ ซ้อมสลับ track
คือส่วนตัวจะเป็นคนที่คอยตั้งคำถามกับตัวเองนะว่า
อืม
คิดอย่างอื่นได้อีกไหม
อืมอืม
คือเวลาเจออะไรแล้วตัวเองรู้สึกว่ามีอารมณ์เชิงลบ
ค่ะ
ทุกมิตินะครับ เศร้าก็ตาม โกรธไม่พอใจก็ตาม
อืม
จะค่อยๆตามหาว่าตัวเองคิดอะไรอยู่ แล้วก็จะรีบถามตัวเองว่า
อืม
เฮ้ย คิดแบบอื่นได้อีกไหม
อื
เพราะหลายครั้งเรื่องที่เรารู้
ม
เรารู้แค่มุมหนึ่งของ
มุมเดียว
มุมหนึ่งของเรื่องราว
จริง หรือจริงๆคำว่าคิดบวก บวกนี่ไม่ใช่บวกที่ตรงข้ามกับลบ บวกคือคิดเพิ่ม
อาจจะใช่ก็ได้นะพี่ดาวเออ
<laughs> เออเออ
คิดเพิ่มขึ้นจากสิ่งที่รูปแบบเดิมเคยคิด
อันเดิม เออ เออ เออ
สิ่งที่เราไม่เคยคิด
ใช่
แต่พอเราถูกนิ พอเราถูก ถูก บิวให้เชื่อว่านิยามของการคิดบวกคือตรงข้ามลบ มันก็เลยดูน่า น่าจั๊กจี้อะ <chuckles>
บางคน อ่า บางคนติดตั้งแต่คอนเซปต์มันก็เลยทำให้เขาคว้ามันได้ไม่สะดวกใจ เข้าใจได้
ใช่โอ้คำว่าคิดบวกแปลว่าคิดเพิ่มในมุมที่ไม่เคยคิด
เข้าใจได้
อันนี้น่าสนใจมากนะพี่ดาว
เออ น่าสนใจเนาะ พอเราคิดในแบบที่เราไม่เคยคิดแล้ว แน่นอนผลลัพธ์มันไม่ควรจะเป็นอันเดิม
ใช่
มันอาจจะต่างออกไปบ้าง ไม่มากก็น้อย
ใช่ อย่างน้อยความรู้สึกที่มีต่อเรื่องนั้นก็อาจจะเปลี่ยน
อืม ถ้าให้ลองเป็นตัวอย่างคิดบวกในสถานการณ์ ที่เราๆก็คงจะเคยมีประสบการณ์ หรือไม่ก็อาจจะเป็นแบบเพื่อนสนิทเคยเจอคือเลิกกับแฟน แหมเลิกกับแฟนมันก็มี after effect ต่างกันเนาะ แบบเศร้าบ้าง
ครับ
เกลียดบ้างโกรธบ้าง
<coughs> โกรธบ้างอืม <chuckles>
แค้นบ้าง
ครับ
ว้าวุ่นบ้าง เสียใจ โอ้หลายอย่าง
ครับ
เราจะใช้วิธีการคิดบวกมาจัดการจิตใจของเราในสถานการณ์นี้อย่างไร
ครับ
ในดอกจันที่ว่าสมมุติว่าเราได้ซ้อมคิดบวกมาเป็นระยะระยะแล้ว
หนึ่งแล้ว
อืม
โอเค อันนี้แบบส่วนตัวใช่ไหม
เออ
<laughs>
ใช่ค่ะ
เอาแบบประสบการณ์ในอดีตที่ผ่านมายาวนาน
<laughs>
ส่วนตัวจะกลับมาถามตัวเองว่าที่ผ่านมาทำอะไรไปแล้วบ้าง
อืม ทำอะไรไปแล้วบ้าง
กลับมาสู่ความสามารถที่ตัวเองเคยทำ
อืม
แล้วถ้ารู้ว่าทำมากพอแล้ว ที่เหลือพยายามต้องตอบตัวเองว่ามันคือ uncontrol ที่สุดท้ายเรื่องความสัมพันธ์ เราควบคุมอย่างอื่นไม่ได้
อืม
นอกเหนือจากตัวเรา
อื
แบบตัวเองนะครับ
อืม ๆ
คือถ้าจะไปตามหาความหมายว่าเขามีเขามีมีความหมายแบบไหนกับเรา ไม่ว่าทั้งเชิงสูญเสียมันก็จะเศร้า
อืมอืม
ทั้งเชิงทำให้ผิดกฎต่อการใช้ชีวิตเรื่องความสัมพันธ์เราก็จะโกรธ
อืม อืม
แต่ว่าในส่วนตัวใช่ช่วงแรกมันจะเศร้า
มันเศร้าแหละ
ใช่ แต่พอสงบตัวเองลงได้ การถามหาว่าตัวเอง เพราะถ้าเกิดมันเริ่มจะเข้ามาจัดการกับตัวเอง
อืม
เราต้องถามหาว่า เอ๊ะ ที่ผ่านมาเราทำเรื่องราวเกี่ยวกับความสัมพันธ์นี้ได้มากน้อยแค่ไหน
อื
กลับมาที่ตัวเอง เพราะไม่อย่างนั้นมันจะมีอาจจะมี
ม
self blame คือโทษตัวเอง
โทษตัวเอง
อ่า
ใช่
ผมว่าสิ่งที่สิ่งที่ความสัมพันธ์มันอาจจะทำร้ายเราได้ก็คือการแยกขาด อีกอย่างหนึ่งที่มันจะทำร้ายเราได้คือการกล่าวโทษตัวเอง
ใช่ๆ
ใช่ งั้นกล่าวโทษคนอื่น
ๆ
ผมว่ามันคงเกิดขึ้นระยะหนึ่ง ถ้าไม่ได้เจ็บแค้นกันจนทำร้ายกัน
อืม อืม
แต่การกล่าวโทษตัวเองมันอาจจะอยู่เป็นระยะยาวถ้าเรารู้ตัวไม่มากพอว่าที่ผ่านมาเราพยายามแล้วนะ
อืม อืมอืมอืม อืมอืม
แล้วก็ทำเต็มที่ในความสามารถเท่าที่เราทำได้
อืม
ส่วนที่เราควบคุมไม่ได้ เป็นส่วนที่ยอมรับ ใช่
อืม พอเอาคิดบวกมาทาบกับสถานการณ์นี้
ครับ
ก็ได้ความหมายของคำว่าคิดบวกอีกมิติหนึ่งสำหรับเราคือ บวกคือคิดแบบที่ไม่ ไม่ทำร้ายตัวเองอะ
ครับ
คิดแล้วมันได้ผลประโยชน์ที่มันบวกต่อตน ก็คือ
ครับ
ยอมรับกับสิ่งที่เราจัดการไม่ได้
ครับ
ควบคุมไม่ได้
ครับ
แล้วก็ค้นหา
ครับ
สาเหตุที่แท้จริงจากสิ่งที่เราควบคุมได้และเป็นเจ้าของมันอยู่
อืม ใช่ครับ
เพื่อหลีกเลี่ยงการ self blame การกล่าวโทษตัวเอง
ใช่ครับ
ซึ่งเรารู้สึกว่าเออถ้าแบบเราลงไปสู่กระบวนคิดที่โทษตัวเองไปเรื่อยๆ สิ่งนั้นมันน่าจะเกิดเป็นผลลบต่อความรู้สึก เพราะฉะนั้นการคิดบวกคือเป็นการคิดแบบที่ไม่เข้าไปทำร้าย
ครับ ครับ
ความแข็งแรงของใจตัวเองอื
ใช่ โดยการอย่าเพิ่งรีบเชื่อความคิดแรก
ม
ๆ ที่มีต่อตัวเอง
จริงเหรอคะ ถ้ามีคนถามนี่แบบว่าจินตนาการว่าอาจจะมีคนถามว่าไม่ให้เชื่อความคิดตัวเองแล้วให้เชื่อความคิดใครดีคะ
เออ ไม่ให้เชื่อความ <chuckles> ความคิดแรกใช่
อ๋อความคิดแรก ใจเย็น ความคิดแรก ความคิดแรกเรามัน มันทำไมเหรอคะ
ความคิดแรกตอนที่เราเศร้ามันอาจจะไม่จริงเสมอไป
อา ขอบคุณค่ะ ไฮไลท์ ความคิดแรกตอนที่เราเศร้าอาจจะไม่จริงเสมอไป
หรือเรื่องที่กำลังเศร้าเคยจริงแต่ตอนนี้ไม่จริงแล้ว
อืม
เรื่องที่เคยจริงแปลว่ามันเกิดขึ้นและจบลงไปแล้ว ตอนเนี้ยเราอาจจะเปลี่ยนตัวเองไปแล้ว แต่เรื่องนั้นมันยังฝังจำอยู่
นี่ปรัชญามากเลยนะคะ จากจิตวิทยามาลงปรัชญา
<laughs> เพราะ เพราะพี่ พี่ดาวคนที่เวลาเศร้าอะครับ สมมุติเขาเคยทำเรื่องผิดพลาดในชีวิต
อา ๆอืม ใช่
แล้วเวลาเขาทำผิดพลาดอีก ในขณะที่เขาพยายามมากขึ้น
อืม อืม
เขากลับลืมมองสิ่งที่เขาพยายามแล้ว
อืม
แต่เขาไปมองเรื่องเดิมในอดีตที่ตัวเองเคยทำผิดพลาด
ใช่ ๆ ๆ
ซึ่งมีสิ่งหนึ่งเลยที่เราต้องยอมรับ มันแก้ไม่ได้
อืม มันผ่านไปแล้วเนาะ
มันผ่านไปแล้ว เราจะ
อืม
เราจะให้อภัยตัวเองได้ยังไง ในเมื่อ
อืม
วันหนึ่งเราลืมมองไปว่าเรื่องเนี้ยมันเคยจริงนะ แต่มันไม่จริงนะตอนนี้
อืม
เพราะความจริงตอนเนี้ยข้อมูลที่เรามีต่อตัวเองมันต้องมากพอว่าเราเปลี่ยนตัวเองแล้ว
อืม เข้าใจ งั้น ใครที่อยากจะลองคิดบวกกับตัวเอง
ครับ
ให้สังเกตสิ่งนี้ก็แล้วกันว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราผิดพลาดหรือเราเหมือนมีอะไรที่มันไม่พึงพอใจเกิดขึ้น
ครับ ครับ
เรานึกหวนไปต้นเรื่องซ้ำๆซ้ำๆหรือเปล่าการคิดแบบนั้นไม่ไม่ได้ช่วยให้เข้าใกล้กับสิ่งที่เรียกว่าคิดบวก
ครับ อืม ใช่ครับ
แต่การคิดอยู่กับปัจจุบัน
ครับ
แล้วมองให้รอบด้านนั่นต่างหากที่มันเข้าใกล้กับสิ่งที่เรียกว่าคิดบวก
ครับ เพราะมันจะจริงมากกว่า แล้วก็ถ้าจะแก้ปัญหามันก็แก้ได้ง่ายกว่าด้วย
แก้ที่ปัจจุบันเพราะอันในอดีตมันแก้ไม่ได้แล้วจริงๆ
ใช่ครับ
คือพอคุยเรื่องความคิดเนาะ
ครับ
มันก็เป็นของใครของมัน
ครับ
เราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าในหัวของคนอื่นเขามีความคิดแบบไหน
ครับ
แบบอะไรแต่สิ่งที่เราพอจะควบคุมและจัดการได้คือความคิดของเรา
ใช่ครับ
แม้ว่ามันจะนามธรรมแต่ว่ามันเป็นปัจจัยที่ควบคุมได้
ครับ ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นบางทีอารมณ์ที่คุณมีอยู่ส่วนหนึ่งอ่ะมันเป็นเอฟเฟกต์จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับคุณแต่มันจะมีอีกส่วนหนึ่งที่มันเกิดขึ้นจากกระบวนการคิดของคุณ
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นการจัดการอารมณ์ของคุณบางส่วนมันอาจจะสามารถช่วยบรรเทาความเจ็บปวดนั้นได้ถ้าคุณไปทำงานที่กระบวนการคิดของคุณ
ใช่ครับ
อืมอืม
คือความคิดของใครเป็นของคนนั้นโดยแท้เลยนะครับ เพราะคนนั้นมีการรับรู้ต่อเรื่องไม่เหมือนกัน
อืม ไม่เหมือนกัน
ขึ้นอยู่กับประสบการณ์ที่เขาผ่านมา ทำให้เขาตีความต่อเรื่องนั้นต่างกัน
อืม
งั้นถ้าจัดการที่ความคิดได้
อืมอืม
อารมณ์ก็จะจัดการได้มากขึ้นด้วย
ของนี้ต้องลองอย่างเดียวค่ะ
ใช่ครับ
ลองตอนว่างๆแล้วก็อนุญาตให้ตัวเองไม่ต้องบวกก็ได้ถ้าตอนนั้นจิตใจมันมันไม่ไหวมันเป็นเรื่องธรรมชาติแต่ว่าถ้าซ้อมเอาไว้หน่อยดาวว่ามันจะช่วยให้การเจ็บปวดใจครั้งหน้าของเรามันบรรเทาได้เร็วขึ้น
ครับ ครับ ครับ
เราส่งท้ายเรื่องนี้ episode นี้กันที่ว่าบางทีอ่ะเราไปทะเลาะตีกันตรงตัว
ครับ
concept
ครับ
ว่าคิดบวกทำไมทำไมต้องคิดบวกคิดบวกคือแล้วยังไงไม่มองตามจริงหรอก็เรื่องมันลบก็ต้องมองแง่ลบ
ครับ
ก็ต้องมองให้มันลบคือจริงๆแล้วเอาใหม่คิดบวกมันก็คือการมองให้มันรอบด้านเหมือนกัน
อืม
เราไม่จำเป็นจะต้องไปเสียแรงทะเลาะกันแค่ตัว concept ของคำนี้หรอก
ใช่ครับ ใช่ หลายครั้งเรา เราเองก็ตีความคำว่าคิดบวกไปด้วยจาก perception ของเรา
ใช่
ใช่ งั้นถ้าแบบคิดบวกแบบคิดเพิ่มแบบพี่ดาวว่า คิดมุมอื่นได้มากกว่าที่เคยคิด
เออ อืม
ก็น่าจะช่วยให้สภาวะอารมณ์ที่เคยเจอแบบเดิมๆเปลี่ยนไปได้บ้าง
ฟัง Are You OK episode นี้แล้วลองสำรวจตัวเองแล้วก็คนรอบข้างดูว่ายังโอเคกันอยู่หรือเปล่าถ้าไม่แน่ใจว่าโอหรือไม่โอลองปรึกษานักจิตบำบัดหรือว่าคุณหมอก็ได้จะได้มีสุขภาพจิตที่แข็งแรงแล้วก็โอเคกันทุกคนนะคะ
The Standard Podcast. Eye-opening for your ears.